มาเจ้ากุ้ยวันนี้ อ่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวการติดตั้ง เจ้ากรอง เลดตัวนี้นะครับใส่กับเจ้า Dream Super ครับ สีอะไรกุ้ย เฮ้ย อ่าสีชมพู
อันอันนี้แก้วกินน้ำเป็นแก้วเบียร์นี่
อืม มามา
แพ็คได้สามใบ
คุยถอดทางโน้น
เดี๋ยวเอานี่เก็บก่อน
เออ
ขัดสีแล้ว
นะครับติดตั้งกรองเลดนะครับกรองเลดเวฟร้อยสิบไอนิวในบังลม ดีมซุปครับใส่ได้นะฮะ ใส่กับรถเจ้าลิฟนะครับคันนี้ อ่าช่างตาลแกะมาแล้วอ่ะ คุยแกะฝั่งนู้นมา อ่า อ่า ฮึบอ่า
เดี๋ยวจะทำคลิป แน่
ได้ยังเจ้ากุ้ย เจ้ากุ้ยนะครับช่วงนี้ก็กำลังรอรถนะครับ อาร์ ซี คันแรงคันโปรดของเขานะฮะ เนื่องจากว่าสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเกิดอุบัติเหตุ ลูกสูบแตกลูกลูกสูบติดนะครับ มันก็สมควรแตกสมควรติดนะฮะเนื่องจากว่าเสียงแหวนนะครับเสียงลูกสูบเนี่ยดังลั่นเลยนะฮะ ฮึบ เออฮะถอดมา อ่าธรรมดา
เสียงดังเพราะพี่ขี่แรงเกิน
ใช่ไหม
เลยบอกว่าโอ๊ยพี่ขี่แรงเกินพี่อยากให้รถมันเบา
เออว่างั้นสิ ตาไหนลองสตาร์ทดูฟังเสียงก่อนสิก่อนที่เราจะยังไม่เปลี่ยนกล้อง
โอ้
อ่าโอเค อ่าถอดมาเจ้ากุ้ย วันนี้เรามีช่างนะครับเจ้ากุ้ยนะฮะ เมื่อคืนนะครับก็กินเนื้อย่างกันนะฮะสองชุด
กินจนขี้แตก
เออ อ่า
เลิกแพ้เนื้อย่างแล้วชนะมากนะ
แพ้กุ้งหรือแพ้เนื้อย่าง
แพ้เนื้อย่าง
กินอะไรที่กินไม่เป็นเนื้อย่างหรือกุ้ง
กินเป็นทุกอย่าง
ฮะ
กินเป็นทุกอย่าง
ใช่ไหม
แต่แพ้
แพ้กุ้งหรือเปล่า
แพ้แพ้เนื้อนี่แหละ พวกเนื้อ
มันต้องถอดฝากรองไหมตาลหรือไม่ต้อง
อืม
ฮึบ
อู้ไม่จักแล้ว
อ่ะคุยมาฟังนี้
ชอบมาแย่งที่กินไงพี่ตา
เออเอา
ไปไปอยู่ฝั่งเดิมไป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 
อ่ะ ตาลเอาไก่มาตัดเออมาแกะอันนี้ให้หน่อยแล้ว มาแกะ แกะนี้ให้หน่อย
เดี๋ยวจะมาติดตั้งกล้องแหละยาวเลยฮะ
สระเตเปิล
ทำไมปากมันเล็กแต่ว่า เรือนเรือนมันเล็กแต่ปากเรือนมันอะ เขาต้องกลุ่ม
แค่นี้แหละเดิมๆ
เอาเรือนพี่ตาลมาใส่ดิ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเอาเรือนพี่ตาลมาใส่ <laughs> จานลองใส่เรือนเดิมดิเดี๋ยวจะลองเอาเรือนพี่มาใส่รถคันนี้ดูว่าใส่ได้ไหม
มา คุยลองตัดดูสิ สดๆกันดิ อ่า อ่าไม่ต้องเร่ง อ่าแบบนี้แหละ อ่าตาลเสียบไป อืม
ลบมือไว้
กันงงเล็กๆน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวดึงออกก่อนดิ อ่าวันนี้ ตั้งเรือนใหม่แล้ว
การเราเรื่องจะเป็นของเรา
อ่ะตาลจัดเลย อ่ะ เอ๊ะทำไมมันดับ
เอาข้างหน้าก่อนมั้งนะ
ทำก่อน ไอ้ที่ทำเร็ว
ฮะ ท่านเอาสายรัดมารัดนิดนึงอ่ะ คุยเร่งหน่อยปึ้นปึ้น
เอ้ยยัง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 โอ้ฟัน
เอาเอายางมาเอายางมารัดก่อนยางในมาไอ้ตัวรัดยางในมา รัดจากนี้มานี่เออ ไหนลองบิดปึ้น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 อะไร อ่าโอเค อ่ะคุยลองดู รอบหนึ่ง ไป ไปนู่นไป ไปถึงทางโค้งนั้นไปถึงไอ้ตรงนั้นกลับมาคืนไปลงไป
ถึงโค้งวัดสันติ
เออตรงโค้งการไฟฟ้านั่นแหละ ไหนคุยลองเบิ้ลหน่อยดิปึ้นปึ้น เอออ่ะโอเคใส่บังลมนั่นแหละไป กดบังลมเลย
ถูกแล้วไป
เอาสตาร์ทดูดิอ่ะตามสายน็อตเอออ่ะ สตาร์ทดูคุย คุยลองปล่อยมือดิ ไม่ดับเนาะ ฮะ อ่ะโอเค อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Dream Super ครับกับกรองเลด ตัวยาว ในบังลมนะฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ติดเนาะ อ่าโอเค เอากรองเก่าใส่ตะกร้าให้เขาด้วย กรองเก่าใส่หน้าตะกร้านั่นแหละ